สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีดาวน์โหลด Windows 11 นะครับ ของฟรีแล้วก็ของแท้จากทาง Microsoft นะครับ อันนี้ถูกลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือ USB ขนาด 8 GB ขึ้นไปเป็น USB 3.0 จะดีมากครับที่หัวสีฟ้า เพราะจะทำให้การติดตั้งรวดเร็วขึ้นนะครับ อันดับแรกเราก็จะไปดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ พิมพ์ Google พิมพ์คำว่า Win 11 แล้วก็ดาวน์โหลดลิงก์อันแรกเลยนะครับ ดาวน์โหลด Windows 11 กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมามองหาหัวข้อสร้างสื่อการติดตั้ง Windows 11 นะครับ จากนั้นคลิกลิงก์ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดได้เลย ก็จะมีไฟล์ที่ดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ กดเปิดขึ้นมาครับ หรือว่าใครอยากติดตั้งผ่านตัว Ventoy ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ จากนั้นกด Accept ครับ จากนั้นถ้าต้องการเปลี่ยนภาษา Windows นะครับ ให้ติ๊กถูกนี้ออกแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นในที่นี้ผมจะติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Edition ก็เหมือนเดิมไม่มีให้เลือกนะครับ เป็น Windows 11 ถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงก็ติ๊กถูกไว้นะครับ เหมือนเดิม จากนั้นกด Next ครับ ให้เลือกเป็น USB Flash Drive กด Next ครับ แล้วก็เลือก USB ที่เราเสียบไว้นะครับ ให้เสียบ USB ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการติดตั้ง จากนั้นกด Next ครับ แล้วก็รอมันติดตั้งจนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ใช้เวลาสัก 10-20 นาทีนะครับ รอสักครู่ครับให้มันติดตั้งจนเสร็จสิ้นครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกับเครื่องคอมพิวเตอร์กันเลยนะครับ ก็กด finish ได้เลยครับ โอเคครับผม โอเคครับ ต่อไปก็จะบูตเข้าหน้า BIOS นะครับ โดยกดปุ่ม Delete นะครับ ของผมเป็น ASUS เข้า Advanced Mode ไปที่เมนู Boot เลือก Boot Option 1 นะครับ เป็น USB นะครับ ที่เราติดตั้งไว้ Boot 2 ก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ จากนั้นก็กด F10 ครับ แล้วก็กดให้มันเซฟแล้วก็กดโอเคได้เลยครับ มันก็จะไปบูตตัว USB นะครับ อันนี้คือบูต USB เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปติดตั้งตัว Windows กันนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะครับ อันแรกก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันที่สองถ้าใครต้องการเป็นเวลาภาษาไทยนะครับ ประเทศไทยก็ให้เลือกเป็นไทยนะครับ ก็คือเวลา 00 จนถึง 24 นะครับ 24 ชั่วโมง ส่วนคีย์บอร์ดก็ให้เลือกเป็นเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกด next ครับ จากนั้นกด install now ครับ รอสักครู่ครับ จากนั้นกด I don't have a product key นะครับ ข้างล่างนี้ครับ จากนั้นเลือก Windows 11 Pro นะครับ คลิกถูกตรงสี่เหลี่ยมนี้นะครับ แล้วก็กด Next ครับ จากนั้นเลือก Custom Install Windows Only นะครับ แล้วก็ถ้าใครติดตั้ง Hard Disk ใหม่นะครับ เราก็ต้องไปสร้างตัว Hard Disk ก่อนนะครับ อันนี้คือ Hard Disk เปล่าของผมนะครับ ก็ให้เลือกเป็น New นะครับ จากนั้น Apply นะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์ใครมี ประมาณ 500 จิกก็แบ่งเป็นไอ้150 จิกก็ได้นะครับ เอาไว้สำหรับติดตั้ง Windows หรือ เผื่อไดรฟ์ C ไว้นะครับ เผื่อติดตั้งโปรแกรม อันนี้ก็กด Apply ได้เลยครับ แล้วก็โอเคไปเลยครับ มันก็จะสร้าง ไดรฟ์มาให้เราเพิ่มนะครับ เป็นไฟล์ระบบนะครับ เราไม่ต้องสนใจนะครับ ก็ ให้มาเลือกตรงนี้ที่มัน มีขนาดเยอะๆก็คือ เราจะเอาเป็นไดรฟ์ C นะครับ ตรงนี้ จากนั้นก็กด next ครับ ก็รอมันติดตั้งจนเสร็จสิ้นนะครับ ติดตั้งเสร็จมันจะ restart นะครับ เราก็ตอนมัน restart เราก็ถอด USB ได้เลยครับ พอมัน restart เนี่ยมันก็จะติดตั้งของมันเองแล้วก็ รอให้มันติดตั้งจนเสร็จแล้วมันจะเข้าไปหน้า Setup ต่อนะครับ จากนั้นใส่ชื่อเครื่องนะครับ หรือว่า จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ให้ระบบมันตั้งให้ ให้ผมตั้งชื่อนะครับ Win 11 Windows เมื่อตั้งชื่อเสร็จก็กด next เลยนะครับ รอสักครู่ครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น Set up for personal use นะครับ กด next ครับ จากนั้นมันจะให้ sign in นะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้ คือมันจะบังคับให้เราใส่อีเมลนะครับ เป็นอีเมลของ Microsoft ส่วนถ้าใครอยากจะข้ามขั้นตอนนี้นะครับ ก็คือให้ใส่อีเมลปลอมๆไปนะครับ หรือว่าจะใส่ตามผมก็ได้นะ ผมจะใส่เป็น test@hotmail.com นะครับ จากนั้นกด next นะครับ รหัสผ่านก็ใส่มั่วๆไปเลยนะครับ อะไรก็ได้ จากนั้นกด sign in ครับ แล้วมันจะขึ้นเตือนว่า something went wrong นะครับ ก็ให้กด next ไปนะครับ จากนั้นเราจะสามารถข้ามขั้นตอนใส่อีเมลของ Microsoft นะครับ ข้ามไปใส่ชื่อเครื่องได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ชื่อลงไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กด next ครับ Password เครื่องนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ของผมไม่ใส่นะครับ ไม่ใส่ก็กด next ได้เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ ให้เราปิดหมดเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะเหลือไว้แต่ไฟล์ My Device เราต้องล็อกอินเป็น Microsoft Account นะครับ ถึงจะใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ ถ้าเราข้ามไปแล้วเราก็กดออกให้หมดครับ เป็น no เหมือนแบบการติดตามข้อมูลในเครื่องเราแบบนี้ครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ Microsoft อาจจะทำให้เครื่องเราทำงานช้าลงได้นะครับ เมื่อปิดหมดแล้วก็กด Accept ครับ พวกนี้ไปเปิดทีหลังได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อันนี้คือติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ โอเคครับผมก็รอมันติดตั้งจนเสร็จครับ โอเคครับผม อันนี้ก็คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คความเรียบร้อยนะครับ ตรงเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าใครไม่ต้องการมากดเปลี่ยนแบบนี้ ให้ดูเมนูข้างบนนี้ครับ ให้กดปุ่ม Windows บวก Space Bar ได้เลยครับ มันก็จะเปลี่ยนภาษาให้เลย กดปุ่ม Windows บวก Space Bar แล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนภาษาให้เรา ก็เช็คดูว่ามันติดตั้งเรียบร้อยไหมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตั้งเป็นไดรฟ์ C ก็โอเคนะครับผม ทุกอย่างเรียบร้อยปกตินะครับ สามารถใช้งานได้เลยครับผม ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ